Manga Soli ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
จู่ ๆ ทำไมฝนถึงตกลงมาได้ รีบกลับบ้านเร็ว
สัมผัสตำแหน่งของสัญญาวิญญาณได้จากที่นี่ เย่ยู เสี่ยวจิน เสี่ยวจิน แกเป็นยังไงบ้าง แล้วเย่ยูอยู่ที่ไหน
นายท่าน ข้าขอโทษ ข้าปกป้องนายหญิงไว้ไม่ได้ นายหญิงถูกพวกมันจับไปแล้ว
นายท่าน นายท่านมาแล้ว
เสี่ยวซี
นายท่าน ข้าขอโทษ ความสามารถในการต่อสู้ของข้าอ่อนแอเกินไป ข้าทำอะไรไม่ได้เลย
พวกแกไม่ต้องโทษตัวเอง ทั้งหมดเป็นความผิดของฉัน ฉันไม่ควรให้เย่ยูกลับบ้านเพียงลำพัง ทั้งหมดนี้เป็นผลจากการกระทำของฉัน พรสวรรค์ด้านมิติ คลังมิติ พวกแกพักฟื้นในนี้ก่อน ส่วนเรื่องตระกูลยุน เดี๋ยวฉันจะไปฆ่าพวกมันให้หมด ยูหลิง
คุกของตระกูลยุน
พวกแกเป็นใครกันแน่ ปล่อยฉันออกไปนะ เปิดประตู รีบเปิดประตูเดี๋ยวนี้ พี่ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
ดูเหมือนว่าเธอยังไม่เข้าใจสถานการณ์นะ นายหญิงตั้งใจไว้ชีวิตเจ้าสองตัวนั้น เพื่อให้สัญญาวิญญาณของพวกมันแจ้งเตือนไปที่เย่เทียน
หมายความว่านี่เป็นกับดักงั้นหรอ
พี่ชายของเธอ ถ้ามาที่นี่เขาได้ตายแน่
มังงะโซลิ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ